สวัสดีค่ะ ร้านเพนขนมไทยนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดสีเขียวของโรงพยาบาลปทุมนะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ ทุกวันพุธค่ะ มาพบกันที่นี่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ ในเรื่องของทันตกรรมให้ความรู้และบริการทำฟันฟรี หนึ่งร้อย ราย ณ ห้องทันตกรรมชั้น ห้า นะคะ ในเรื่องของเวชกรรมร่วมกับกลุ่มงานการพยาบาล ตรวจคัดกรองเบาหวานและความดันเบื้องต้นนะคะ โภชนาการความรู้ด้านอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ในเรื่องของสถานศึกษานะคะก็ยังมีการให้ความรู้ในเรื่องของ
พี่เพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ขายดีไหม
ขายดีค่ะ ขายดีค่ะ คนเยอะค่ะวันนี้
คึกคักเนาะวันนี้เนาะวันพยาบาลแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
ปะทะตลาดสีเขียว
ค่ะ
ทำให้บรรยากาศครื้นเครงมากเลย พี่เพนขายขนมหวานนะครับแม่ค้าขนมหวาน เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ ทุกวันพุธที่ตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาลปทุมธานีพี่เขาก็จะมาออกบูธที่นี่นะฮะ จะมีขนมหวานหลากหลายนะครับ ที่บ้านนะทำเองเลยฮะ ทั้งครอบครัวเลยทำขนมหวาน มีทั้งเปียกปูน ใบเตย ขนมต้มนะครับ ข้าวเหนียวกลอยนะครับ ขนมชั้นนะฮะ ขนมสาคูเปียกปูนนะทำจาก ต้นสาคูแท้ ใช่ไหมพี่
เปียก สาคูเปียกไม่ใช่สาคูเปียก
เอาสาคูเปียกโทษที โทษทีขออภัยครับสาคูเปียกนะฮะ อร่อยครับ หวานน้อยนะฮะแต่หวานนานนะครับ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของพี่เพ้นนะขนมหวานนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาผ่านมาทางปทุมธานีนะครับ ทุกวันพุธก็แวะ มาชิมนะครับ ของหวานอร่อยๆนะครับ ของพี่เพ้นได้นะครับ ทุกวันพุธที่ลานไซ
ค่ะ
ของโรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานีนะฮะก็จะมีผลิตภัณฑ์ขนมหวานของพี่เพน มาร่วมออกบูธจัดจำหน่ายสินค้าด้วยครับ ขนมหวานของพี่เขาอร่อยครับ หวานน้อยนะครับ แล้วก็เน้นสุขภาพนะครับ
ใช่
นี่เลยปึ๊บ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  คอนเซปต์ของพี่เขาคือทำด้วยใจทำด้วยรักนะครับ ห่วงใยสุขภาพใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่เลย นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
ชมหน้าแม่ค้า ตอนนี้ก็
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เชิญนะคะ
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นผักปลอดสารนะครับ สินค้าปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นร้านของพี่เกตนะครับ ก็จะมี อันนี้เขาเรียกผักอะไรพี่
กวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับ มีรอยแมลงกัด อันนี้คือปลอดภัยแน่นอนนะพี่เขา มาร่วมจำหน่ายออกบูธนะฮะ ที่นี่เนี่ยตั้งแต่ตลาดเปิดเลย เราร่วมบุกเบิกทำตลาดมาตลาดสีเขียวนะฮะ ที่โรงพยาบาลปทุมนะ ก็ มาทุกวันพุธนะฮะ อันนี้ร้านของพี่เกดก็จะมีผักสดเลยนะฮะ มีทั้งมะกรูดนะฮะ มะกรูด มะกรูด น้ำเต้านะฮะ นี่คือผักของพี่เขาเลยนะฮะ แล้วก็ มี มะละกอนะครับ ปลอดสารนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ชมพู่ใช่ไหมพี่ <laughs> อ่าฝรั่งกิมจูนะฮะ แล้วมีไข่เป็ดนะฮะ มีเผือก นี่เลย ประมาณนี้เลยนะฮะ ตรึง ตรึงตรึงนะครับ อันนี้ก็ เป็นช่วงที่ คนจะบางๆหน่อย เพราะว่าวันนี้คนไข้เขาก็ นัดหมออยู่ ช่วงเที่ยงจะมีคนเดินเยอะอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวหน้า หน้าไม่ร้อน ของร้อนไม่เป็นไร เอาหน้ามันจะเสียสิ
ร้านข้าวยำสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็มาร่วมจำหน่ายทุกวันพุธกับเราด้วยที่ตลาดนัดสีเขียวนะฮะ เคย
ขายอะไรนู่นน่ะ จ้า ต้องทองห้าสิบเท่าเดิมค่ะ โลละวันนี้เอาอะไรไปไว้
อันนี้ร้านข้าวยำสมุนไพรครับ ก็ทุกวันพุธนะครับ ที่ตลาดนัดสีเขียวเนาะ ก็จะเป็นอาหารสุขภาพข้าวสุขภาพนะครับ ก็ขอแนะนำเลย ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาลปทุมธานีนะฮะ มีผักปลอดสารพิษ อาหารสุขภาพนะครับ หลากหลายเมนูแนะนำนะครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวมาแวะชิม นะฮะ อาหารแนวสุขภาพในโรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานีทุกวันพุธนะ ขอย้ำย้ำทุกวันพุธนะฮะ ถ้ามาวันอื่นไม่เจอครับ วันอื่นก็จะเป็นตลาดอีกแนวหนึ่งนะครับ แต่วันพุธก็จะเป็นแนวสุขภาพนะครับ ต้องมาทุกวันพุธนะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านป้าดานะครับ ป้าดาข้าวคลุก น้ำพริกข้าวคลุกกะปินะครับนะอันนี้คือเมนูเลยนะครับก็คือข้าวคลุกกะปินะฮะ หนึ่งกล่องสี่สิบบาทนะฮะข้าวคลุก น้ำพริกตาแดงสี่สิบบาทนะฮะ ข้าวคลุกน้ำพริกเผาสี่สิบบาทราคาจะอยู่ที่สี่สิบบาทก็ จะมีอยู่สี่เมนูนะครับ
ข้างล่าง
อืม ก็ นะฮะน่าทานมากเลยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับแล้วก็รสชาติดีมากอร่อยครับ
ไอ้หนูน้อยเสร็จยังลูก ซื้อป้าเสร็จยัง
นะครับก็ทุกวันพุธนะครับพี่เขาก็จะมาร่วม จำหน่าย สินค้ากับเราด้วย
อันนี้เท่าไหร่นะ
สามห้าเหมือนเดิมค่ะ ไปหนึ่งนะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของพี่น้อยนะครับมาร่วมมาเป็นลูกค้าประจำเลยเหรอครับพี่
อ๋อค่ะ
ฮะมาซื้อทุกทุกนัดเลยใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าได้มา <laughs> ไม่ไม่ใช่คนแถวนี้
อ๋อถ้ามาก็แวะมาซื้อ
ค่ะถ้ามาก็แวะมาซื้อ
นะครับแล้วพี่พี่เขาอร่อยไหมครับ
ค่ะ อ๋ออร่อยมาก
อร่อยมากอ่าฮะโอ้ขอบคุณมากเลย
อร่อยมากค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ นะฮะนี่คือ น้ำพริกมะขามเห็ดหอมนะครับ
ใช่คุณหมอชอบทานมะขามเห็ดหอม
นี่ฮะ ให้ดูโอ้โหน่าทานมากเลยนะฮะ
จะเป็นมะขามกับเห็ดค่ะ
น่าทานมากเลยนะฮะ นี่ฮะ
พี่เพนเขาเป็นประธานตลาด
โอ้โหนะฮะ เจด้วยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับช่วงกินเจนะครับอันนี้ทำจากเห็ดนะฮะเป็นน้ำพริกเห็ดหอมนะครับ มะขามเห็ดหอมอ่า แล้วก็มี น้ำพริกนรกเจ อ๋อลืมแนะนำนะครับอันนี้ก็คือ ขอโทษนะครับอ่ะ อะไรก่อน ร้านพี่น้อยนะครับร้านพี่น้อย นะฮะร้านพี่น้อยนี่ก็จะจำหน่ายนี่คือเจ้าของนะฮะเจ้าของร้านอ่านะ จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำพริกจากเห็ด
น้ำพริกจากเห็ดเห็ดแปรรูป
แล้วก็เป็นน้ำพริกสุขภาพ
น้ำพริกสุขภาพนะฮะ นี่เลยเมนูตามนี้เลยมีน้ำพริกลงเรือ น้ำพริกเผาเห็ดนะฮะแล้วก็ น้ำพริกเห็ดสามอย่างนะฮะแล้วก็ เห็ดหอมคั่วสมุนไพรนะครับอันนี้ก็ปลอดสารเนาะดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะเพาะเห็ดเองด้วยนะคะ
ฮะพี่ก็ทำเองด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับทุกวันพุธเนาะตลาดนัดสีเขียวของเรานะฮะที่โรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ลานไทรนะครับ เป็น สินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็สินค้าปลอดภัยปลอดสารมีทั้งผักผลไม้นะฮะอาหารแปรรูปต่างๆหลากหลายเมนูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแวะมาผ่านมาก็แวะมาซื้อได้โดยเฉพาะนะฮะขอแนะนำเลยร้านพี่น้อยนะครับเห็ดแปรรูปนะครับน้ำพริกแปรรูป อร่อยอร่อยครับซื้อไปเป็นของขวัญของฝาก ญาติพี่น้องได้นะฮะ ครับผมวันนี้พี่น้อย <laughs> อ่าขอบคุณครับ นะฮะ
เราฟังแล้วเราก็เด็กมันก้าวร้าวอยู่
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้
ถ่ายมันจะไม่รอแล้วที่ทำใส่แมสนะฮะ
<laughs> อันนี้ก็ อีกหนึ่งร้านนะครับที่ขอแนะนำเลยนะครับ ลุงเดช นะปลาทูต้มเค็มนะครับอันนี้ก็ทุกวันพุธเหมือนกันนะครับในตลาดของเรา ในโรงพยาบาลปทุมธานีก็จะมี ลุงเดชนะครับมาร่วมออกบูธจำหน่ายนะก็จะเป็นปลาทูต้มเค็มนะครับ ที่เป็นเมนูชูโรงเลยนะฮะนี่คือราคาที่ที่ลุงเขาจำหน่าย
สี่สาขานะ
เปิดสีสาขาลุง
มีอยู่สี่สาขา
อือหือ
มีวันพุธอยู่ในโรงพยาบาลปทุมธานี
ครับ
วันพฤหัสอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ครับ
แล้วก็วัน เสาร์อาทิตย์อยู่วัดโบสถ์สามโคกหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ครับ
เป็นวัดท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับ
โอ้
เออแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนอยู่นวนครพิพิธภัณฑ์เกษตร
ครับ อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ของลุงเขาเลยนะครับทำมา นานแล้วใช่ไหมลุง
ประมาณยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีนะฮะ
อ่าเป็นอาหารปลอดสาร
เป็นอาหารปลอดสารปลอดภัยนะครับ
ทานและปลอดภัยครับ
ก็ขอแนะนำเลยนะครับนี่ฮะอยู่ในหม้อนะฮะ
ก้างนิ่มทานได้ทั้งตัวเลยครับ
ก้างนิ่มทานได้ทั้งตัวเลยเนาะ
อ่าไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ซีอิ๊วไม่มีดินประสิวไม่ใส่ผงชูรสจ้า
อือหือ
ปลอดสารทานและปลอดภัย สำหรับ ฝากก็ดีทานเองก็ดีครับ
นะสนใจสามารถส่งเคอรี่ได้ไหม
ได้
ส่งเคอรี่ได้นะ
ได้ครับ
ส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้
ติดต่อเบอร์ตามนี้ได้เลยครับ
นะ
จ้า
ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากลองชิมปลาทูต้มเค็มนะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ ดินประสิวไม่ใส่น้ำปลานะครับ ไม่ใส่ซีอิ๊วนะครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะครับอันนี้ลุงก็ทำเองครับประสบการณ์ยี่สิบปีที่ทำมานะครับ แล้วก็ทุกวันพุธนะฮะที่ลุงเขาก็
โรงพยาบาลปทุมธานี
นะฮะก็จะมาร่วมออกบูธที่โรงพยาบาลปทุมธานีในตลาดนัดสีเขียวของเราด้วยนะครับ
ขณะนี้นะคะท่านนายก กำลังเดินเยี่ยมชมบูธในเรื่องของการตรวจคัดกรองเบาหวาน
อันนี้ตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาลปทุมครับ ก็จะมีข้าวห่อใบบัวนะครับ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ข้าวยำผักใต้เพื่อสุขภาพนะครับ ที่มาร่วมจำหน่ายในตลาดของเราด้วยนะฮะ อันนี้กินเจที่จะถึงก็ขอแนะนำร้านนี้เลยนะฮะ อันนี้เจเลยนะฮะ เจเลยแล้วก็ดีต่อสุขภาพปลอดสารนะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยครับ ข้าวห่อใบบัวมังสวิรัตินะครับ ชุดหนึ่งยี่สี่สิบบาท ไม่ใช่ยี่สิบสี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็ข้าวยำปักใต้เพื่อสุขภาพนะครับ ชุดหนึ่งก็สี่สิบบาท อร่อยครับ ผมมาชิมแล้วเจ้านี้อร่อยมาก แล้วก็ดีต่อสุขภาพ เน้นดั้งเดิมฮะ ใบบัวข้าวห่อใบบัวเน้นดั้งเดิมเลยเพราะว่าจะห่อใบบัวจริงๆนะฮะ นี่เลยควันขโมงเลยฮะ ควันขโมงเลยนี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นข้าวนะฮะ เป็นข้าวกล้องนะครับ ดีต่อสุขภาพเวลาทานอร่อยนะฮะ อันนี้ข้าวยำนะฮะ ข้าวยำใต้เพื่อสุขภาพนะครับ
ผักไร้สารนะคะ
ทำจากผักปลอดสารพิษนะฮะ ไร้สารพิษนะฮะ อร่อยครับ ก็ขอแนะนำร้านนี้ด้วยอีกร้านนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชม YouTube แล้ว ก็สนใจผ่านมาทางโรงพยาบาลปทุมธานีนะฮะ ทุกวันพุธนะครับ ตลาดนัดสีเขียวของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพนะฮะ ผักปลอดสารพิษนะฮะ สินค้าปลอดสารพิษ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะฮะ แล้วก็อาหารสุขภาพนะครับ แล้วก็แนะนำร้านข้าวห่อใบบัวนะฮะ ของพี่เขาด้วยนะครับ ที่ลานไซในโรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ